สวัสดีค่ะสจ สจห่างหายไปนานคิดถึงกันบ้างหรือเปล่าเนาะ วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ อยากจะมาโชว์สวนผักน้อยๆหลังบ้าน ไปมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ทำให้มัน ขึ้นภูมิปัญญาชาวบ้าน <laughs> มีอะไรก็ใส่ลงไปค่ะ อันนี้กุ้ยช่าย พริกแล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะถั่วฝักยาวสีขาวไทยนะ อันนี้ก็พริกเหมือนกัน พริก ผักชี แตง <coughs> ขอโทษด้วยเสียงแห้ง <coughs> อันนี้ก็ พริกม้าค่ะพริกม้า บ้านสจเรียกพริกม้า แต่บางคนเขาก็เรียกผักแพรวค่ะ ต้นกล้วย อันนี้สลัดค่ะดอกสลัด เอาไว้เก็บเมล็ดพันธุ์ มีอะไรก็ ปลูกลงไปค่ะ เอาไว้กิน อันนี้มะเขือพวง พริก กะเพราค่ะกะเพราอันนี้ รอดตายจากปีที่แล้วนะ งามมากกะเพราอ่ะ คือว่า พรุ่งนี้สจจะตัดแหละ ก็เลยต้องถ่ายไว้ก่อน <laughs> มันสวยดี พริกแล้วก็หอม รอให้มันเป็นดอกไม่เป็นสักที อันนี้มะเขือตอแหลค่ะ พริกพันธุ์อะไรไม่รู้เวลามันเป็นลูกเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึง อันนี้ก็มะเขือพวงเอ้ยใช่มะเขือพวง กะเพราค่ะ กะเพรา แล้วก็ อันนี้ผักบุ้งสจเพิ่งลงไป อันนี้ ถั่วพูสจเพิ่งปลูกได้ปีนี้ปีแรก อันนี้ก็คือถั่วฝักยาวค่ะ ถั่วฝักยาว ค่อนข้างช้ามากปีนี้ อากาศมันเปลี่ยนแปลง แขนงออกเยอะแยะไปหมดเลย นี่ตรงกลางก็เป็นพริกนะ <laughs> มะเขือเทศ <coughs> มะเขือเทศปีนี้สจ มาลองมาปลูกตรงนี้โอ้ไม่ได้เรื่อง ไม่มีลูกเลย แต่ก็พอได้กินอยู่มั้ง แล้วก็อันนี้ค่ะโหระพาสวีทบาซู พริก มีที่ว่างตรงไหนก็ปลูกลงไปค่ะอันนี้ก็จุลินทรีย์ค่ะผักงามด้วยจุลินทรีย์และขี้วัวขี้แกะขี้ไก่ พูดไม่สุภาพนะน่าจะพูดว่ามูลวัว <laughs> โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สจก็ฝากไว้แค่นี้นะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ